สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็จะมาบอกเล่าถึงปัญหาสุขภาพ แล้วก็ทางแก้ปัญหาของหญิงให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกถึงปัญหาก่อนเนาะ คือหญิงมีปัญหานอนไม่หลับค่ะ ก็อาจจะด้วยวัยเนาะ เป็นวัยทำงานแล้ว ก็ต้องเจอกับความเครียดนู่นนี่นั่น เรื่องงงเรื่องงาน เรื่องชีวิตส่วนตัว ก็อาจจะทำให้เราแบบนอนไม่หลับได้ แล้วมันนอนไม่หลับต่อเนื่องหลายๆวัน มันก็มีผลต่อผิวต่อนู่นนี่นั่นความเครียดนะคะ เรื่องการอ่อนเพลีย แล้วก็โดยเฉพาะนะคะ ช่วงใกล้มีประจำเดือน หรือว่าช่วงวันแรกๆของการมีประจำเดือนเนี่ย จะนอนไม่หลับอย่างชัดเจนเลย แล้วก็ที่สำคัญเมื่อก่อนไม่เป็นนะ แต่พอหลังๆเนี่ยเป็นคือปวดประจำเดือน ปวดประจำเดือนถึงขั้นวันแรกๆของการมีประจำเดือนอะเราต้องกินยาแก้ปวดแบบแรง บางครั้งก็เป็นแค่วันแรก พอหลังๆมันเริ่มเป็นแบบว่าวันแรก สองวันแรก สามวันแรกของการเป็นประจำเดือนอะแล้วปวดขนาดนี้เราต้องกินยาแรงๆ รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว รู้สึกว่าโอ้เราคงจะต้องมีสุขภาพเราคงไม่โอเคอย่างใดอย่างหนึ่ง จนในที่สุดนะคะ หญิงก็ได้มาเจอตัวนี้ ตัวนี้นะคะ Auswelllife Royal Jelly Dietary Supplement Product นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเอง เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Auswelllife Royal Jelly นะคะ แบรนด์นี้ถือว่าโอเคจริงๆ ตัวนี้คืออะไร นี่เลย มันคือนมผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นแบบว่านมผึ้งเข้มข้น มีมิลลิกรัมสูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะ อ่า ตัวนี้นะคะเขามีสารสำคัญที่มีคุณค่าต่อร่างกายหลาย หลาย หลายสารเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิบ เอช ดี เอ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในมาตรฐานออสเตรเลียถือว่าสูงสุดนะคะ ถึง ยี่สิบสี่ มิลลิกรัมเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ เขายังมีตัวไลโอฟิไลนะคะ ซึ่งตัวนี้สูงสุดถึง สี่ร้อย มิลลิกรัม มีวิตามิน โปรตีน กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่สำคัญทานแล้วไม่อ้วน สำคัญมากสำหรับหญิงนะ ทานแล้วไม่อ้วนเนี่ย สรรพคุณของเขาดีมากๆเลยนะ ช่วยแก้ปัญหาของหญิงได้ดีมากๆ นั่นก็คือร่างกายจากที่อ่อนเพลียเนี่ยจะดีขึ้น สดชื่น กระปรี้กระเปร่า นอนหลับสบาย นี่ค่ะสีของเม็ด สีเขาจะเห็นว่าไม่เหมือนนมผึ้งทั่วไปนะจ๊ะ สีเขาเป็นสีที่เข้มนะคะ ถ้าดูนมผึ้งแบรนด์อื่นๆ ก็อาจจะรู้เลยว่าสีไม่เหมือนกันนะคะ เก็บก่อนนะคะ เสียดาย ตัวนี้นะคะ ช่วยบรรเทาความเครียดได้ด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ชะลอวัยเลยนะ ช่วยบำรุงผิวพรรณของเรานะคะ ให้ผิวพรรณของเราแบบสดชื่นสิวฝ้ากระเนี่ย หรือว่าริ้วรอยเนี่ยดีขึ้นนะ อ๋อ แล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ และที่สำคัญ คนไหนเข้าสู่วัยทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงตัวนี้ช่วยได้ เพราะว่าเขาช่วยเรื่องฮอร์โมนนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดซึมเศร้าไม่สดใส ตัวนี้เลยนะคะ ช่วยเลย ที่สำคัญคุณสมบัติที่หญิงชอบมากๆนั่นก็คือเรื่องของการนอนหลับ แล้วก็ผิวพรรณดีเนี่ยหญิงชอบมากอ่ะฟังอย่างนี้บางคนอาจจะคิดว่าเหมาะกับผู้หญิงที่วัยมีประจำเดือน หรือว่าวัยทอง ไม่จริงนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ คนไหนที่คิดว่าตัวเองพักผ่อนน้อย ไม่กระปี้กระเป๋า ตัวนี้ช่วยได้เหมาะมาก ใครเป็นไมเกรนตัวนี้ก็ช่วยด้วยนะ ที่สำคัญตัวนี้ถ้าดูจากกล่องอะมาดูกล่อง เขามีเครื่องหมายมาตรฐานรับรองคุณภาพรับรองว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีหลายมาตรฐานเลยนะคะ ไม่ว่านี่เห็นชัดๆ เรารู้จักกันดี จี เอ็ม พี เครื่องหมายฮาลาลนะจ๊ะ แล้วก็อ่าเป็นเขามีอย.ทั้งไทยแล้วก็ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็นี่ตัวนี้ Pharma Medical Grade คือเป็นตัวที่บอกว่าคุณภาพของการผลิตของเขาเนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ แต่คุณภาพการผลิตเขาระดับเทียบเท่ายานะจ๊ะ ถือว่าดีมากๆ และถ้าใครที่ทานนมผึ้งหลายๆคนคงจะรู้นะคะ ว่านมผึ้งที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงเท่านั้นถึงจะมีเลข ที จี เอ ซึ่งตัวนี้มีเลข ที จี เอ นะคะ ที่สำคัญเขามีใบรับประกันทุกล็อตเลย ถือว่าปลอดภัยมากๆนะคะอ่ะ มาให้ดูสีกันอีกที ตัวนี้นะคะ เขาสีเรียกว่าไม่เหมือนนมผึ้งตัวอื่น เพราะว่าเขาเข้มข้นมาก แล้วก็ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือวันละ เก้า บาทต่อการดูแลสุขภาพของทุกๆคนนะคะ ถือว่าดีจริงๆ แล้วก็ทานแค่วันละ หนึ่ง เม็ดก่อนนอนเท่านั้น ตื่นมาเราก็จะสดชื่นแจ่มใสนะคะ ก็เจ้าตัวนี้นะคะเขามี สาม ไซส์ สาม ราคา ไซส์ที่หญิงถืออยู่เนี่ย หกสิบ แคปซูลราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าย่อมลงมาหน่อย สามสิบ แคปซูลก็ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าใครแบบว่าชอบใจมาก ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติหรือว่าความมีมาตรฐานของเจ้าตัวนี้นะคะ ต้องการแบบ สามร้อยหกสิบห้า แคปซูลก็ราคา สามพันห้าสิบ บาท ถือว่าโอเคมากๆสำหรับสุขภาพของเรานะคะ ซึ่งเกริ่นไปขนาดนี้ก็ใช่แล้ว หญิงทานแล้วแก้ปัญหาสุขภาพของหญิงได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนไม่หลับหรือว่าการปวดประจำเดือน ประสบการณ์เลยนะคะ หนึ่งเม็ดแรกที่หญิงเริ่มทานนะคะ ก็คือพอทานไปปุ๊บทานก่อนนอนนะคะ คือหลับเลยอะ่ะ ไม่ต้องมาคอยนับเลยว่านี่ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง คือหลับไปเลยอะ่ะ ไม่รู้ว่าตอนไหนอะ่ะ คือถือว่าโอเคมากๆ แล้วตื่นมาคือมันสดชื่น มันไม่เพลียเลย ไม่งัวเงียเหมือนเราทานยายาอื่นๆที่อยากให้เราหลับอะตื่นมาแล้วมันจะไม่แจ่มใส มันอยากนอนต่อ มันจะมึนๆ แต่ตัวนี้ไม่มีเลย แล้วก็สดชื่นทั้งวันนะคะ ส่วนเรื่องการปวดประจำเดือน คืออยากจะบอกว่า หญิงไม่ต้องทานยาแก้ปวดแล้วอะคือตัวนี้ช่วยได้ก็ happy มากๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตัวนี้สามารถสั่งซื้อไปได้นะคะ ที่ ไลน์ at Auswelllife หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ของเขาก็ได้นะคะ Facebook Auswelllife Thailand ขีดกลาง แล้วก็มีคำว่าบริษัท หรือว่าจะโทรไปก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หรือว่า ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สาม เก้า หนึ่ง หก ห้า ตัวนี้โอเคจริงๆ